ครับสวัสดีครับคลิปนี้ ผมอยู่ที่พระธาตุเชิงชุมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับซึ่งพระธาตุเชิงชุมถือว่าเป็น ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัดสกลนครนะครับซึ่งตั้งอยู่ณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ พระธาตุเชิงชุมนี่ตามประวัติถือว่าได้ องค์พระธาตุเนี่ยสร้างขึ้นนะครับเพื่อขอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าตั้ง4พระองค์นะครับตั้ง4พระองค์นะครับองค์พระธาตุก็หันหน้าไปทางบึงหนองหานทางทิศตะวันออกนะครับซึ่ง มี เขาเรียกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หลายอันหลายแนว หลายอย่างที่เป็นน่าเคารพน่าเลื่อมใส นะครับก็เลยได้ ถ่ายวิดีโอนะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งซึ่งเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับก็ บ่ได้ลงรายละเอียดหลายนะครับให้ชมความงดงามนะครับอยู่ภายใต้ของ องค์พระธาตุเชิงชุมอันศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นพระธาตุน้อยๆเป็นพระปางต่างๆนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับที่หลายคนนะครับ มาจากหลายหม่องหลายบ่อนหลาย ทั่วทุกสารทิศนะครับยามมีการมีงานถือว่า บ่ค่อยมีโอกาสที่สิได้เข้ามากราบมาไหว้ถึงใน บริเวณใต้องค์พระธาตุแห่งนี้นะครับ เห็นบ่ครับมีทั้งองค์น้อยองค์ใหญ่นะครับซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนครหรือของประเทศไทยก็ว่าได้เนาะครับเนาะเอามาฝากเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับเชิญไปสักการะได้นะครับวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆขอบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่ ติดตามรับชมสวัสดีครับ